เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกัน เนื่องในวันมาฆบูชา ตั้งแต่ช่วงเช้า ในพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อร่วมกันระลึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา อันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา จากนั้นเวลา 9:30 น.ทุกท่านได้พร้อมกัน ณ ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้สร้างบุญใหญ่กันต่อไป ต่อมาจึงเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 โดยคณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยาม อุทิศบุญให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร และพิธีถวายโคมมาฆประทีป ก่อนที่ท่านประธาน คณะเจ้าภาพผู้มีบุญและสาธุชนทุกท่าน จะได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ และในเวลา 18 นาฬิกา คณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชน ได้เวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์เพื่อบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นั่งสมาธิ และกล่าวคำถวายโคมมาฆประทีป ก่อนที่ท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน จะได้จุดโคมมาฆประทีปของตนเองด้วยความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งแสงจากประทีปที่ทุกท่านได้ร่วมกันจุดนี้ เปรียบเสมือนแสงแห่งสันติภาพ ส่องสว่างไปทั่วโลกค่ะ